สวัสดีครับ กลับมาพบกับครบเครื่องเรื่องกองทุน ช่องที่อยากให้คุณมีเงินออม ผ่านการลงทุนด้วยกองทุนรวม โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ ในวันนี้นะครับอีกหนึ่งเทรนด์ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการลงทุนใน Cryptocurrency ครับ เพราะว่ามีเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนระบบการเงินในอนาคตนะครับ และยังสามารถสร้างเศรษฐีหน้าใหม่จากกำไรที่เติบโตด้วยครับ แต่ในการลงทุนนี้นะครับก็มีความอันตรายแอบแฝงอยู่ครับ และในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงทางเลือกในการลงทุนใน Cryptocurrency ว่ามีแบบไหนบ้าง และแบบไหนเหมาะกับเรา เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ ถ้าพูดถึงความสำเร็จด้านการลงทุนใน Cryptocurrency ครับ เช็คมี1เคสตัวอย่าง นั่นก็คือบริษัท MicroStrategy ครับ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้นะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลกครับ บริษัท MicroStrategy นะครับ ก่อตั้งโดย Michael J. Saylor นะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ AI และ Data ด้านวิเคราะห์ธุรกิจครับ หนึ่งในลูกค้าของเขาที่เรารู้จักดีครับ ก็คือ McDonald's ครับ ที่ใช้แอปพลิเคชันวิเคราะห์ข้อมูลธุรกิจครับ แต่ในช่วงโควิด -19 ครับ บริษัทได้ประสบปัญหาทางด้านการเงินครับ เพราะบริษัทของเขานะครับขายซอฟต์แวร์ และบริษัทที่เป็นลูกค้าของเขานะครับก็ประสบปัญหาทางการเงินเช่นกันครับ ก็เลยไม่ได้อยากต่อสัญญาซอฟต์แวร์นะครับ ดังนั้นนะครับเขาจึงหาตัวเลือกเพื่อพลิกฟื้นบริษัทครับ เขาจึงเข้าไปลงทุนใน Bitcoin ในเดือนกรกฎาคมปี 2020 นะครับ ในช่วงเวลานั้นครับ Bitcoin ราคาประมาณ 2-3 แสนบาทนะครับ และเขาลงทุนด้วยเงิน 250 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ และราคา Bitcoin นะครับมาพีคสุดๆ 2.2 ล้านบาทนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2021 นะครับทำให้บริษัทนี้ทำกำไรไปกว่าแสนล้านบาทครับ MicroStrategy นะครับยังได้กู้เงินเพิ่มอีก 205 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับจาก Silvergate Bank หรือว่าธนาคารในสหรัฐนะครับที่เป็นผู้นำด้านการทำธุรกรรมด้านการเงินในยุคดิจิทัลครับและใช้ Bitcoin ที่มีอยู่นะครับเป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน และคาดว่าจุดประสงค์ของการกู้เงินครั้งนี้นะครับก็จะไปซื้อ Bitcoin เพิ่มครับ และตอนนี้นะครับ MicroStrategy ถือ Bitcoin อยู่จำนวน 125,051 Bitcoin ครับ โดยใช้กลยุทธ์การลงทุนนะครับก็คือซื้อและถือเป็นการลงทุนในระยะยาวครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงความอันตรายในการลงทุนใน Cryptocurrency บ้างครับ ความอันตรายระดับต้นๆนะครับก็คือการแฮ็กข้อมูลหรือว่าการขโมยเหรียญนั่นเองครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับมีกลุ่มแฮกเกอร์ที่ขโมย Cryptocurrency มูลค่าราว 600 ล้านเหรียญสหรัฐครับจากบล็อกเชน Ronin Bridge ครับซึ่งเป็นบล็อกเชนเครือข่ายให้บริการเกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Axie Infinity ครับ การจารกรรมครั้งนี้แฮกเกอร์สามารถขโมยเหรียญ Ether ออกจาก Ronin Bridge จำนวน 173,600 เหรียญ และเหรียญ USDC จำนวน 25.5 ล้านเหรียญ ทั้งนี้แฮกเกอร์ได้ทำการโจมตีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องที่ดำเนินการโดยบริษัท Mavis Sky ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกม Axie Infinity และคอมพิวเตอร์ที่ดำเนินการโดย Axie DAO ซึ่งทำหน้าที่ Support Bridge การแฮ็กข้อมูลในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการโจรกรรม Cryptocurrency ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ แต่ว่าทาง Sky Mavis ครับให้คำมั่นสัญญาว่าจะจ่ายเงินชดใช้ให้กับนักลงทุนที่เสียหายในการโจรกรรมครั้งนี้ครับ ส่วนในการลงทุนใน Cryptocurrency จะมีวิธีการไหนบ้างนะครับ เรามาดูกันครับ การลงทุนตรงนะครับก็คือการลงทุนด้วยตนเองครับ ก็คือการลงทุนผ่าน Exchange นะครับ ตอนนี้เรามาดู Exchange ที่ได้การรองรับจากกลตกันก่อนครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Today Bizview นะครับ Exchange ที่เรารู้จักกันดีครับ และเป็นสัญชาติไทยนะครับ ก็มี Bitkub Satangpro Zipmex ครับ อีก Exchange หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมสูง แต่ว่ายังไม่ได้รองรับจากกลตครับก็คือ Binance ครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า Binance มีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า แล้วก็มีเหรียญใน Exchange นะครับกว่า 358 สกุลเงินครับ ค่าธรรมเนียมจำนวนเหรียญและการออกแบบวิธีการใช้ง่ายหรือไม่ง่ายนะครับ ฟังก์ชันในแอปพลิเคชันนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำให้นักลงทุนตัดสินใจนะครับ ว่าจะเลือก Exchange ไหนครับ การซื้อขายผ่าน Exchange นะครับ ก็ยังมีความเป็น centralized อยู่ครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับ Exchange นะครับ เหรียญเราก็อาจจะไม่ปลอดภัยครับ อีกตัวเลือกในการลงทุนครับ ก็คือการลงทุนผ่าน MetaMask หรือว่าเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลครับ เมื่อมันเป็นกระเป๋าของเราเองนะครับ ก็คือมีความปลอดภัยเพิ่มสูงขึ้นครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถซื้อเหรียญที่ยังไม่ list ใน Exchange ได้ครับ ก็คือมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นครับ ปกติแล้วนะครับกระเป๋าเงินของเราจะอยู่ในระบบนิเวศของ Ethereum นะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อ chain อื่นนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนอย่างเช่น Binance Smart Chain ครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ในช่วงแรกก็อาจจะใช้ยากนิดนึงครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยน chain ไปเปลี่ยน chain มา เพราะว่าอาจจะโอนเงินผิดได้และเงินเราอาจจะสูญเสียนะครับ แต่พอใช้ไปนานๆก็มีความชินครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือมีค่าธรรมเนียมที่สูงกว่า Exchange ครับ อีกตัวเลือกการลงทุนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูไม่มีเวลาศึกษานะครับ แต่ว่าอยากลงทุนและไม่อยากพลาดโอกาสในการเติบโตของ Cryptocurrency ในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถลงทุนในกองทุนรวมที่มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ นั่นคือกองทุน ASP Digiblock ครับ ASP Digiblock นะครับลงทุนในกลุ่มบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset และ Blockchain ครับ โดยลงทุน 75%นะครับ ลงทุนใน VanEck Digital Transformation ETF ครับ และอีก 25%ครับ ลงทุนตรงในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Blockchain และ Digital Asset ครับ โดย ASP Digiblock นะครับ ได้เปิดเสนอขาย IPO ไปช่วงเดือนมกราคม 2565 ครับ ในช่วงนั้นนะครับ ราคา Bitcoin อยู่ต่ำกว่าระดับ 40,000 เหรียญนะครับ โดย ASP Digiblock ครับพุ่ง 33%ครับ เมื่อราคา Bitcoin ครับแตะ New High ที่ 48,000 เหรียญในเดือนมีนาคมนี้ครับ แต่ในขณะที่ราคา Bitcoin นะครับปรับตัวลงมาประมาณ 43,000 เหรียญนะครับในวันที่ 8 เมษายน 2565 นะครับ ราคาของ ASP Digiblock ครับก็ยังทำกำไรได้ประมาณ 20%อยู่ครับ โดย ASP Digiblock นะครับมองว่าธุรกิจบล็อกเชนนะครับจะโต 100 เท่าใน 10 ปีครับ เฉลี่ยปีละ 60%ครับ เพราะว่าบล็อกเชนนะครับไม่ใช่แค่เปลี่ยนอุตสาหกรรมด้านการเงินนะครับยังลงทุนในธุรกิจใหม่ในรูปแบบที่เราคุ้นเคยด้วยครับหรือว่าลงทุนในหุ้นนั่นเองครับเพราะว่า digital asset นะครับอาจจะไม่ใช่แค่สินทรัพย์ทางเลือกอีกต่อไปครับ แล้วราคาของสินทรัพย์ดิจิทัลจะไปทางไหนต่อครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าจากสงครามรัสเซียและยูเครนครับ สินทรัพย์ดิจิทัลกลายเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยและเก็บมูลค่าได้ครับ เพราะว่าสามารถใช้ชำระสินค้าและบริการ ในขณะที่ระบบแบบเก่านะครับถูกระงับ การใช้สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็เลยเป็นที่ยอมรับมากขึ้นครับ ถึงแม้ว่าจะมีรัฐบาลหรือว่าธนาคารกลางนะครับคอยจะเข้ามากำกับดูแลครับ แต่ก็ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าไม่สามารถควบคุมได้ครับ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็มีหลากหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนตรงนะครับ แต่ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลอย่างลึกซึ้งนะครับ เพราะว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีความเสี่ยงสูง แต่อีกทางเลือกหนึ่งครับก็คือการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับที่มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้ครับ และไม่จำเป็นที่จะต้องลงในเหรียญอย่างเดียวนะครับ สามารถลงทุนในธุรกิจบริษัทที่ได้ผลประโยชน์จากบล็อกเชนด้วยครับ สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนนะครับหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic ครับเรายินดีตอบทุกคำถามครับส่วนวันนี้เช็คลาไปก่อนครับสวัสดีครับ